คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางแห่งการค้นพบแล้วหรือยัง ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ไม่รู้จบ แต่ถ้าเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์เราจะทำอะไร เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยม โลกที่เรารอคอยเมื่อเราเลือกที่จะยอมรับชีวิตที่ปราศจากแอลกอฮอล์ ลองจินตนาการว่าเราได้ดื่มด่ำไปกับความเงียบสงบของธรรมชาติ สำรวจทิวทัศน์ที่น่าทึ่ง และสร้างความทรงจำที่สวยงามอันยาวนาน สัมผัสความรู้สึกสงบและความสุขภายใน เมื่อคุณเชื่อมต่อจิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณผ่านโยคะ และการทำสมาธิ ดำดิ่งสู่อาณาจักรแห่งจินตนาการ ความรู้ และแรงบันดาลใจ ขณะที่คุณหลงใหล ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของคุณ และค้นพบพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ขณะคุณสำรวจโลกแห่งศิลปะ ดนตรี และการแสดงออก สร้างความแตกต่างในชีวิตโดยเป็นผู้ให้กับผู้อื่นที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน และที่สำคัญที่สุด โดยการเลือกไม่ดื่มแอลกอฮอล์ คุณกำลังมีวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีขึ้น ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งขึ้นในครอบครัว และปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงในตัวคุณ และคุณจะทำอย่างไรเมื่อคุณไม่ดื่มแอลกอฮอล์ คำตอบนั้นอยู่ที่ตัวคุณ เรามาร่วมกันเดินทางที่ค้นพบตัวเอง เลือกใช้ชีวิตให้เต็มที่